นะคะ
นำไปเลยพี่นำไปเลย
สวัสดีจ้า มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ ป้าเปิ้ลใน Travel at Adventure เที่ยวท่องต้องลุย นะสำหรับวันนี้เนี่ย เรามาคุยกันต่อ ทริปที่แล้วจำได้ไหมว่าป้าเปิ้ลพาไปเที่ยวที่ไหน คลิปลุยป่าตลาดชายแดนไทยพม่าที่จังหวัดราชบุรี อย่าลืมนะ ต้องตามไปดู ถ้าไม่ไปดูไม่งั้นคุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง และมาคลิปนี้ ไปเที่ยวไหนกันดี คลิปนี้ป้าเปิ้ลคิดว่าก็ขาลุยอย่างเราอะนะ ก็ไม่พ้นที่จะต้องไปเที่ยวแบบลุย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 มันมันฮ่าฮ่าหนุกหนุกอะไรเงี้ยนะ ไปกันเลย คราวนี้ป้าเปิ้ลจะพาไปเที่ยวที่ จังหวัดสตูล ซึ่งเป็นภาคใต้ของไทยนะคะ เออจังหวัดสตูลเนี่ยที่ท่องเที่ยวเยอะมากเลย แต่ว่า คลิปนี้จะพาไป ลุยน้ำ ลุยน้ำไม่ใช่ลุยคลองนะ แต่ว่าเป็นการล่องแก่งนั่งเรือแคนนู ล่องแก่งมันมากอ่ะ สองข้างทางสวยมาก ธรรมชาติสวยมาก และที่เห็นข้างหลัง นี่ ข้างหลังนี้ต้นอะไร มีใครรู้จักบ้าง เป็นพวงๆนี้เลย มีใครรู้บ้างอ่ะ ต้องไม่มีใครรู้จักแน่ๆเลย มันมีความสำคัญกับมาก กับป้าเปิ้ลมาก สำคัญอย่างไร เป็นอย่างไร มาอยู่ที่บ้านป้าเปิ้ลได้อย่างไร ดอกตุมๆ มันยังตุมๆอยู่นี่นะ ตุมๆอย่างเงี้ย อืม แต่พอมันบานปุ๊บ มันเป็นอย่างนี้ น่ารักไหม มันบานอย่างนี้เลย มันชื่อว่าอะไร ตามไปดูในคลิปนี้เลย ล่องแก่งวังสายทอง ล่องแก่งน้ำตกวังสายทองนะคะ ตามป้าเปิ้ลไป ไปลุยกันสนุกแน่เลย รับรอง
ตอนนี้กำลังจะเข้าไปน้ำตกวังสายทองนะคะ เริ่มต้นล่อง แต่ที่อ่าตอนนี้เที่ยงจะสี่สิบห้าแล้ว
ไปต้นน้ำรีสอร์ท
ปั๊มต้นน้ำรีสอร์ท
ต้นน้ำนี่ภูต้นน้ำ
ภูต้นน้ำรีสอร์ท ไปล่องแก่งใช้เวลาประมาณสองถึงสามชั่วโมง
เพื่อนๆของเรา
น้ำไม่ ลึกอ่ะ
ข้อมูลเป๊ะถามปุ๊บตอบปั๊บ
เหมารถมาเท่าไหร่
มาแปดร้อยค่ะ
ระยะทางเท่าไหร่
ระยะทางห้าสิบกิโล
จากไหนถึงไหน
จาก
ปากบารา
ปากบาลา
ถึงละงู
ถึงละงูไม่ใช่ดิถึงรีสอร์ทดิ
อำเภอละงู มาแล้วครับฝนมาแล้วครับ
อาจจะฟังกันไม่ชัดสักเท่าไหร่นะคะ เปิ้ลจะอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน คือตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดสตูลนะ แล้วก็เราเพิ่งขึ้นมาจาก เกาะตะลุเตา เราเหมารถคันนี้มาจากท่าเรือปากบารา เราจะไปที่ภูต้นน้ำรีสอร์ทนะคะ อำเภอละงูจังหวัดสตูล ซึ่งเราได้เหมาแพ็กเกจการล่องแก่งเอาไว้ แล้วเราก็จะไปพักที่นั่นด้วย ดังนั้นเราก็ต้องเหมารถคันนี้ไปในราคา แปดร้อย บาท ระยะทาง ห้าสิบ กิโลเมตร
พี่ว่าไงอ่ะที่พักอ่ะอยู่ตรงไหน
ได้จากนี้ไปเจ็ดกิโล
อ๋อ นี่ไงถึงแล้ว
จอดตรงนี้
ใช่ เชิงเขาเลยนะ ถึงแล้วนะคะรีสอร์ทภูต้นน้ำ เรามาด้วยรถคันนี้มาจากปากบารามาลงที่ละงู
เมื่อเรามาถึงแล้วเราก็ขนสัมภาระลง ต่อไปเราก็ต้องไปคุยกับเจ้าของรีสอร์ทนะคะว่า เอ่อ แผนการท่องเที่ยวเนี่ยจะได้อย่างที่เราได้ตั้งใจเอาไว้ไหมว่าเราจะไปเที่ยวไหนบ้าง แล้วก็ตามนโยบายการท่องเที่ยวแบบประหยัด
ราคาไม่ลดแล้วเหรอ
คะ
ห้าคนน่ะราคาไม่ลดเลยเหรอลดอีกหน่อยสิคะเพราะว่าบางที่เขามีเก้าร้อยก็มีนะ
เก้าร้อยที่นี่อ่ะมีไปถ้ำภูผาเพชร
อืม
ชมซาไกเดี๋ยวซาไกเราพาไปชมถึงหมู่บ้านเลยได้เลยวันนี้เพราะว่าเราไม่มีแขกเยอะไง
อ๋อ
เป็นกระท่อมริมน้ำก็มีเรายังไม่ได้อ่าปูที่นอนอะไรไว้ให้นะ เพราะว่ารอให้พี่เลือกก่อนไง พี่ถูกใจหลังไหน แล้วอาหารเที่ยงก็คือทานเลยมื้อนี้
คุณพี่คนสวย ลดราคาให้หน่อยสิคะ
จ้ะ อาหารเที่ยงเสร็จล่องแก่ง
<laughs> ยังไงต้องขอโทษพี่ด้วยนะคะ
ล่องแก่งเสร็จก็คือกลับมาเข้าที่พักเย็น
เพราะมันเป็นนโยบายการท่องเที่ยวแบบประหยัดนะคะ
เราจะมีบาร์บีคิวด้วยค่ะ
ลักษณะที่พักมีหลายรูปแบบนะคะ แต่ว่าที่เราเลือกนี่คือให้ใกล้ชิดธรรมชาติมากที่สุด ก็คือเป็นแบบนี้นะคะ ใกล้ลำธารเลยติดกับลำธารเลยค่ะ และนี่คือโฉมหน้าของผู้กล้าขาลุยของเราในทริปนี้ ทุกคนพร้อมไหม พร้อมแล้วลุยกันเลย สำหรับการเดินทางในครั้งนี้นะคะ ก็เราก็จะมีผู้ร่วมทางทั้งหมดเนี่ยห้าคน ตอนนี้เราก็พร้อมแล้ว เราก็ขึ้นรถปิกอัพของทางรีสอร์ทเนี่ยเพื่อที่จะไปที่จุดที่เราจะเริ่มล่องแก่งนะคะ ก็จะมีเรือ เรือแคนนู แล้วก็พาย แล้วก็เจ้าหน้าที่อีก สองสาม คน ในเมื่อทุกอย่างพร้อมลุยกันเลยล่องแก่ง ทุกคนมีความสุขแล้วก็ตื่นเต้นกับการผจญภัยที่จะได้เจอข้างหน้าตอนนี้เรามาถึงจุดที่เราจะนำเรือลงจากรถแล้วก็นำเรือลงในลำธารซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นสตาร์ทของการล่องแก่งในครั้งนี้การผจญภัยในสายน้ำเริ่มต้นขึ้นแล้วเจ๊กุ้งกับชมพูไปไหนแล้วอ่ะหายไปหมดเลย <laughs> สงสัยออกปากน้ำไปแล้วแน่เลยเอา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 เรือคว่ำคว่ำน้องน้องไปช่วยหน่อยเร็วเร็วขอบอกว่ามันสนุกมากจริงๆนะน้ำก็เย็นมากด้วยอ่ะจะสังเกตได้ว่านะคะมีคนมาเที่ยวที่เนี่ยเยอะมากพอสมควรนะสนุกดีการล่องแก่งน้ำตกวังสายทองเนี่ยนะคะมันจะมีน้ำบางช่วงเนี่ยก็จะแรงบางช่วงก็จะไม่แรงเท่าไหร่กรณีที่เจอน้ำแรงๆเนี่ยเรือจะเรือของเออนักท่องเที่ยวบางคนเนี่ยอาจจะพุ่งเข้าไปในพงหญ้าพงต้นไม้นะคะแต่ไม่เป็นไรไม่ไม่ได้มีอะไรอันตรายมากมายเพราะว่าเรามีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยช่วยเหลือตลอดตลอดเส้นทางเลย
เมื่อกี้ผู้หญิงสองคนเสียบเข้าไปในกอทำไมอะทำไมอะ
พี่ตีเปลี่ยนกล้องกันเอากล้องอันนี้ไปไว้กล้องพี่ตีบ้าง กระแสน้ำบางช่วงก็จะไม่แรงนะคะพายไปได้เรื่อยๆชิลๆเลยชมธรรมชาติที่สวยงามสองข้างทาง
ขึ้นได้เลยป่ะ
พี่เปิ้ลจะเอาถุงเหลืองไว้ที่พี่เปิ้ลหรือไว้ที่หนู ไปจุดแล้วเร็ว
อ่าบอกว่าเรา
แล้วป้านป้า
แล้วป้านป้า กรี๊ดเลยซาร่า นำไปเลยพี่นำไปเลย
เลยเลยเลยทิศในทิศใน
แล้วป้านป้า
สนุกมากไหมทุกคน สนุกสุดมันกดกระดิ่งกันรัวๆเลยจ้า ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ ช่อง Travel and Adventure เที่ยวท่องต้องลุย ลุยน้ำกันต่อเลย เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆ สนุกใช่ไหม คือตอนนี้เราก็มาคุยกันเกี่ยวกับลักษณะภูมิประเทศที่นี่ ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้เรียกว่าอะไรรู้ไหม ถ้าแถวภาคกลางบ้านเราก็จะเรียกว่าเป็นพวกอึ่งอ่างคางคก เป็นพวกคางคกพวกนี้นะ แต่ที่นี่เรียกว่าตัวกงกง มันมีลักษณะเหมือนกันเลย แต่ไม่รู้ว่ามันตัวเดียวกันหรือเปล่านะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในจุดที่กระแสน้ำที่แบบนิ่งๆ ไหลไปเรื่อยๆ เอื่อยๆ สบายๆ นะ เราก็มาชมธรรมชาติสองข้างทางกันละกัน การล่องแก่งที่เนี่ยสบายๆ มากเลย สองข้างทางเนี่ยเป็นต้นไม้เขียวขจีไปหมดเลย ต้นไม้ที่เราเห็นเนี่ยเป็นต้นไม้ที่เปิ้ลพูดถึงตั้งแต่แรก เดี๋ยวเราไปเฉลยตอนท้ายกัน ระยะทางการล่องแก่งในครั้งนี้นะคะ ก็ประมาณ แปดถึงสิบ กิโลเมตร น้องซาร่าของเราสนุกมาก แกก็แบบบรรยายไปเรื่อยๆเลยว่าตอนนี้ถึงไหนยังไงมีความสุขมากนะ น้องก็ชอบทำหน้าทะเลนทะเลนน่ารักมากเลยค่ะ น้องเขาประทับใจมากในการท่องเที่ยวครั้งนี้ คือน้องไม่เคยไปเที่ยวแบบนี้เลยมีเราพามาครั้งแรก
แกนนำพายมาจะถึงอยู่แล้ว
พอหมดแรงแล้ว
แต่ถ้าให้น้องตอบ น้องตอบว่า เหนื่อยมากแม่ แต่สนุกใช่ไหมล่ะ และน้องก็ยังช่วยถ่ายวิดีโอให้เรา แต่ว่า <laughs> น้องเน้นถ่ายตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่ พื้นที่ที่เรามาล่องแก่งน้ำตกวังสายทองนะคะ จะเป็นลักษณะเป็นป่าฝนเขตร้อนนะคะ มีต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์มากมายเลย ทั้งเล็กทั้งใหญ่เต็มไปหมดเลย เขียวชอุ่มมาก น้ำที่นี่ใสมากแล้วก็เย็นมากเลย ใต้พื้นน้ำเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นกรวด พอแสงส่องลงไปปุ๊บเนี่ยมันเป็นสีทองทองสวยมาก แล้วก็เพื่อนๆที่จะมาล่องแก่งที่นี่นะคะ ก็ขอแนะนำว่ามาช่วงฤดูฝนจะสวยมาก เพราะว่าน้ำปริมาณน้ำจะเยอะกว่านี้มากเลย แล้วก็การล่องเรือก็จะสนุกสนานมากขึ้น แต่ต้องระวังในเรื่องของน้ำฝนน้ำป่าไหลหลากนะคะ ในความคิดของเปิ้ลเนี่ย ที่เหมาะสมที่สุดน่าจะเป็นปลายฝนต้นหนาวจะชัวร์ที่สุดเลย ส่วนเพื่อนของเราอีกสองคน พี่กุ้งกับพี่ชมพูไม่รู้มุ่งหน้าไปออกปากน้ำหรือยังก็ไม่รู้ว่าออกทะเลไปแล้วมั้ง แกไปกันสองคนเลยแบบพายแบบชำนาญมากสนุกสนานไปล้มคว่ำไปยังไงแกก็เอาขึ้นมาใหม่ได้สนุกมาก ซึ่งน้องที่เป็นไกด์เนี่ยเป็นคนน่ารักมากเลยอ่ะ หล่อก็หล่อแถมพูดจาก็น่ารักอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากรู้ให้เราฟังหมดเลย แล้วก็พายเรือให้เราโดยที่ไม่คว่ำตลอดเส้นทางเลย
เรามีกล้องห้ามคว่ำ
และนี่นะคะต้นนี้ น้องเขาบอกว่ามันชื่อว่าต้นกระดิ่งนางฟ้า มันจะอยู่ตามลำธารเนี่ยค่ะ มันเป็นไม้ป่าที่ต้นใหญ่มากเลย ดอกมันจะสวยงามมาก ซึ่งมันทำให้เราเกิดความประทับใจ เพราะว่ามันสวยมากแล้วก็น่ารักมาก คิดไว้ในใจเลยว่า ฉันจะต้องมีต้นไม้ต้นนี้ไว้ที่บ้านฉันให้ได้ เป็นแก่งที่คดเคี้ยวไปมาในหุบเขาแคบๆ บางช่วงก็จะมีแบบหินโผล่ขึ้นมา ซึ่งเราต้องใช้ความชำนาญในการที่จะหลบหลีกนะคะ เพราะว่าบางช่วงเนี่ยเป็นมีหินด้วย แล้วก็กระแสน้ำช่วงนั้นแรงด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้ความชำนาญในการพายเรือ โดยเฉพาะลำเรือของเราเนี่ย คือคว่ำไม่ได้เลย เพราะว่าเรามีกล้องนะคะ ทั้งสองลำเลย มีเปิ้ลกับพี่ตีเนี่ย มีกล้องทั้งสองลำเลย ก็เลยต้องให้เจ้าหน้าที่เนี่ย ซึ่งเป็นเด็กน้อยน่ารักสองคนเนี่ยช่วยกันพายให้ เพราะว่า เพราะว่าต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงเลย ไม่งั้นมันจะเกิดความเสียหายกับเรามากเลยนะคะ เป็นยังไงบ้าง สนุกและก็สวยใช่ไหม เราใช้เวลาล่องแก่งเนี่ยประมาณสองชั่วโมงนะคะ สองชั่วโมงกว่าๆก็สนุกดี ส่วนพี่ตีแกก็แซวน้องซาร่าตลอดเส้นทาง น้องซาร่าไปดัดฟันมา ฟันก็เลยยื่น รักหลอกจึงหยอกเล่น
สามารถสามารถ <laughs>
ส่วนพี่ตีไม่ต้องพูดถึง แกมีความสุขมากเลยในการเดินทางในทุกๆครั้งเลยล่ะ และนี่ก็คือโฉมหน้าขาลุยของเรา หน้าตาดูไม่ค่อยสดใสเหมือนตอนมาตอนแรกเลยนะ สงสัยจะเหนื่อยกันใช่ไหมล่ะ ถึงเวลาขึ้นจากน้ำสักที เหนื่อยพอประมาณ พร้อมเตรียมตัวขึ้นรถกลับจ้า ตอนนี้ก็ถึงเวลาขึ้นท้ายปิกอัพกลับไปยังรีสอร์ท เพื่อไปอาบน้ำกินข้าวตอนเย็น ริมลำธารดูเจ้าเด็กน้อยมัคคุเทศก์ของเรา สนุกสนานไม่เลิก ดีใจจังเลยสำหรับทริปนี้ที่ทุกคนมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าคนที่พาเราไปเที่ยวด้วยคือน้องทั้งสองนี่ก็ดูแล้วมีความสุข เราก็มีความสุข พี่ตีก็มีความสุข ทุกคนมีความสุขหมดเลย สนุกจ้า ถึงที่พักแล้ว เป็นยังไงบ้าง <laughs> สองคนนี้ มันนะเด ปวดแขนเหรอ <laughs> พี่กุ้งกับชมพูก็มีความสุข โอ้โหยล่องแก่งไปถึงจุดหมายปลายทางก่อนใครเลย ได้ข่าวว่ามีความมีความแม้ <laughs> อุบไว้เหรอไม่บอกรู้นะว่าเรือคว่ำหลายรอบ <laughs> สนุกใช่ไหม เก่งอ่ะ สองคนเนี้ยโคตรเก่งเลย <laughs> โหยพาไปได้ตลอดรอดฝั่งเลยอะ
พออยู่บนหัวแล้วก็เอาไม้ไผ่ยก <laughs> ขวางไว้
หลังจากที่เราล่องแก่งกันสนุกสนานมากมายก็ถึงอาหารมื้อค่ำ ถึงเวลาของอาหารมื้อค่ำ ซึ่งทางรีสอร์ทอ่ะ จัดให้เราอย่างเพียบมาก น่ากินสุดๆ โห สุดมันอร่อยสุดๆจ้า ดูแม่ครัวของเรา พี่กุ้งและพี่ชมพูลงมือทำกันเองเลย ซีฟู้ดจ้า เที่ยวสนุกอาหารอร่อยธรรมชาติงดงาม คืนนี้คงหลับสบายกันเลยแหละ ทุกคน ขอให้มีความสุขนะจ๊ะก่อนเดินทางกลับบ้านแล้วก็มาชมอู่ซ่อมเรือกันก่อนนะคะ พี่ตีของเราก็สอบถามไปเรื่อยๆว่าซ่อมยังไงใช้อะไรยังไงตามสไตล์ของพวกเรา
ไงล่ะ ดูดิ
สนุกไหมคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe แล้วก็ติดตามพวกเราทางมุมขวานี้เลยนะคะ
เก่งด้วยนะ
Travel at Adventure เที่ยวท่องต้องลุย
ต้องเอาไฟมานั่งซ่อมมั้งแต่
ช่วงท้ายเรามาดูแผนที่การเดินทางมาที่นี่ก่อนนะ สำหรับการเดินทางมาล่องแก่งน้ำตกวังสายทอง เดินทางจากกรุงเทพมาจังหวัดสตูล ระยะเวลาการเดินทาง สิบสองจุดแปด ชั่วโมงนะคะ ระยะทาง เก้าร้อยสิบห้า กิโลเมตร แล้วก็เหมารถสองแถวต่อไปที่รีสอร์ทที่เราได้จองเอาไว้นะคะ ก็ราคาก็แล้วแต่ที่จะตกลงกัน แต่สำหรับในครั้งนี้เรามาเครื่องบินใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ไม่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ
เฉลย รู้แล้วใช่ไหมว่าไอ้ตุ้มๆนี่มันคืออะไร ตุ้มๆเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยออกเป็นลูกๆเงี้ยก่อนที่มันจะบาน พอมันบานแล้วมันก็เป็นอย่างนี้ มันเป็นต้นกระดิ่งนางฟ้า ซึ่งเราภูมิใจมาก มันอยู่ที่น้ำตกวังสายทองนั่นแหละ ที่เราไปล่องแก่งแล้วมันสวยมากเลยอ่ะ เราก็เลยตามหาเจ้าต้นเนี้ย อยากได้มาปลูกที่บ้าน และเราก็มาปลูกแล้วมันโตแล้วเนี่ย มีดอกสวยงามมากเลย มันชื่อว่ากระดิ่งนางฟ้า สวยจ้า ชอบมาก แต่มันไม่หอมแค่นั้นเอง แต่มันสวย สวยจริงๆนะ มันมันมีดอกนะมันเต็มต้นมากเลยสวย ปลูกไว้หน้าบ้านเวลาใครมาต้องสั่นกระดิ่ง ถ้าชอบการท่องเที่ยวของเรา ถ้าชอบคลิปของเรา ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ป้าเปิ้ลด้วยนะคะ และจะนำเสนอทริปที่สนุกๆต่อไปเรื่อยๆเลย อย่างตั้งใจ ถ้ามีอะไรติชมได้นะคะ ส่งเข้ามาเลยในคอมเมนต์นะ แล้วก็ช่วยบอกต่อเพื่อนๆให้ด้วย รับรองได้คลิปของเรามีคุณภาพ มีข้อมูล มีสถานที่ท่องเที่ยวแปลกๆใหม่ๆให้ชมเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมติดตามชมตอนต่อไปใน Travel at Adventure เที่ยวท่องต้องลุย
และนี่นะคะ คือดอกของเจ้าต้นกระดิ่งนางฟ้า กระดิ่งนางฟ้าจะมีสองชนิดคือขาวและก็แดง ของเราเป็นขาวนะคะ อีกชื่อหนึ่งชื่อไคล้ย้อย คุณค่าและความสุขในการเดินทาง ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่สถานที่สวย วิวสวย อาหารอร่อย แต่มันมีคุณค่ามากกว่านั้น คือมิตรภาพระหว่างเพื่อนร่วมทาง และผู้ที่เราได้พบเห็น ดีใจและมีความสุขมากที่ได้พบกับมิตรภาพของเพื่อนร่วมทริปในครั้งนี้ แล้วก็น้องๆที่อยู่ในท้องถิ่นนั้นที่พาเราไปเที่ยว มีคุณค่ามากในการท่องเที่ยวในครั้งนี้ ขอบคุณทุกคน แล้วพบกันใหม่ในทริปต่อไปนะคะ